บนเส้นทางสายลูกทุ่งเมื่อครั้งอดีตกาลมีตำนานนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังที่ไต่เต้ามาจากการเป็นหางเครื่องเป็นลูกวงเป็นคอนวอยคอยแบกหามยกเครื่องดนตรียกชุดแสดงต่างๆอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยเจ้าของตำนานลูกทุ่งที่เราขอนำเสนอประวัติชีวิตท่านในวันนี้ก็อยู่ในข่ายของนักฝันที่ไต่เต้าจากคนเบื้องหลังมาสู่การจับไมค์ยืนเด่นอยู่หน้าเวทีกลายเป็นดาวรุ่งที่ก้าวมาจากคนคุมวงดนตรีชื่อของท่านคืออภิชนสกุลชายสำหรับผู้ที่ได้ยินชื่อนี้แล้วยังงงๆไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยได้ยินเสียงหรือไม่เคยรู้จักผลงานของท่านมาก่อนก็ขอเชิญทำความรู้จักไปพร้อมๆกับทีมงานเรากันเลยนะครับ
บ้านไกลกัน เห็นทุกวันมารักกันเอาไหม เธอช่างงามวิไล ส่วนพี่ชายก็หล่อใครไม่เท่าน้องก็เป็นสาวขึ้นมาทุกวันพี่ก็หนุ่มเต็มขั้นมารักกันจะดี
อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงผู้รวบรวมเรียบเรียงประวัตินักร้องครูเพลงไว้เป็นจำนวนมากถือเป็นกูรูลูกทุ่งเบอร์ต้นๆผู้หนึ่งได้เขียนเล่าประวัติคร่าวๆของอดีตดาวรุ่งในวงการเพลงลูกทุ่งยุคก่อนโน้นไว้ดังนี้อภิชนสกุลชายมีชื่อจริงว่าบุญตาศรีพรหมาเกิดเมื่อวันที่1พฤษภาคมปี 2494 ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเป็นบุตรของนายแปลกนางบัวศรีพรหมามีพี่น้องทั้งหมด8คนเป็นชาย3หญิง5โดยบุญตาเป็นลูกคนที่4หลังจากที่เขาชนะเลิศการประกวดร้องเพลงที่สถานีวิทยุมทบ4จังหวัดนครสวรรค์หนุ่มบุญตาก็เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเป็นนักร้องตามที่ตัวเองใฝ่ฝันแรกๆก็มาพักอาศัยอยู่กับสำนักงานส.เมืองสมุทรซึ่งมีศักดิ์เป็นอาในยุคนั้นสำนักงานของส.เมืองสมุทรตั้งอยู่ที่ซอยบุผาสวรรค์งานแรกที่หนุ่มบุญตาได้รับมอบหมายให้ทำก็คือคุมวงดนตรีสอนเทพสอนทองซึ่งขณะนั้นส.เมืองสมุทรเป็นผู้ทำวงให้เมื่อเวลาผ่านไปส.เมืองสมุทรเห็นว่าหน่วยก้านของหลานผู้นี้เข้าท่าทั้งหน้าตาและซุ้มเสียงล้วนเข้าทีไม่ขี้เหร่แต่ประการใดจึงส่งเสริมให้ร้องเพลงบันทึกเสียงกับห้างแผ่นเสียงทองคำและห้างเสียงสยามแผ่นเสียงเทปหลายเพลงในชื่อนักร้องว่าอภิชนสกุลชายผลปรากฏว่าหลายๆเพลงที่ปล่อยออกไปทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเช่นเพลงรักไม่จริงเสน่ห์ชาย
อย่าทำชีวิตให้ต้องโดดเดี่ยว นอนคนเดียวเปลี่ยวใจกายอย่าทำชีวิตเป็นคนสันโดษโสดอยู่ทำไม รู้ไหมผู้ชายน่ารักจัง ไม่ลองมารักจะรู้อย่างไรว่าชายมีดีอะไรบ้างนะ ยิ่งได้ใกล้ชิดสนิทสนมจะสมอุรา จะรอเรียกหา แต่ชาย
คอยดอกฟ้าร่วง
มองดอกฟ้าที่ลอยสูงเด่น
สั่งน้องด้วยเพลง ชื่นใจจริงๆรักแรกพบเสียงจากอภิชนไม่รักไม่มามิตรเพลงคนสวยส่งข่าวถึงติ๋มขอบคุณเจ้าของมาลัยเป็นต้นโดยผลงานเพลงเหล่านี้มีครูเพลงชื่อดังหลายท่านแต่งเพลงป้อนให้อภิชนสกุลชายได้ร้องเช่นครูวิไลพนมสอลือเนตรวิโรจน์เพชรเมืองการพรไพบูลย์ธินกรทิพมาศสมศักดิ์ศรีบางช้างศักดิ์สิทธิ์สู้เสรีจิ๋วพิจิตรเป็นต้นเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปนักร้องหลายๆคนก็ทยอยเงียบหายไปจากวงการอันเป็นวิถีและสัจธรรมที่ยากหลีกพ้นข่าวคราวและผลงานของอภิชนสกุลชายก็เงียบซาจากการรับรู้ของแฟนเพลงไปตามวาระเช่นกันจนกระทั่งเมื่อราวๆวันใกล้สงกรานต์ปี 2560 ก็มีข่าวเศร้าเกี่ยวกับอภิชนสกุลชายให้แฟนเพลงรับทราบอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้โพสต์ Facebook แจ้งข่าวว่าจากไปอีกคนแล้วครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งอดีตดาวรุ่งไอ้หนุ่มหน้ามนอภิชนสกุลชายนักร้องหนุ่มจากจังหวัดชัยนาทเสียชีวิตเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2560 ด้วยโรคมะเร็งในขณะอายุได้ 65 ปีเจ้าภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดม่วงบางแคตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 เมษายน ปี 2560 และจะทำการฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน ปี 2560 เวลา 15 นาฬิกาจึงขอเรียนเชิญศิลปินนักร้องเพื่อนฝูงที่เคยรู้จักมักคุ้นไปร่วมไว้อาลัยกันนะครับถึงวันนี้อภิชนสกุลชายได้จากพวกเราไปแล้วราวๆ 5 ปีขอให้ดวงวิญญาณของท่านอยู่ดีมีสุขด้วยเถิด
บ้านไกลกัน เห็นทุกวันมารักกันเอาไหม เธอช่างงามวิไล ส่วนพี่ชายก็หล่อใครไม่เท่าน้องก็เป็นสาวขึ้นมาทุกวันพี่ก็หนุ่มเต็มขั้นมารักกันเธอดี มองสายตา เจ้าการดาโปรยิ้มมาให้พี่ สวยอะไรอย่างนี้มองทั้งปี ไม่มีวันไหน ที่ห้องหัวใจที่ยกให้การดา มัวอยู่ทำไม หัวใจของพี่เรียกหา บ้านไกลกัน ใจตรงกันมารักกันดีกว่า คืนรอรักก็ โรยราหากคืนช้า ใครคว้าใจเจ้า พี่คงเหงา เมื่อเจ้าไม่มอง บ้านไกลกัน เห็นทุกวันยามแจ่มจันทร์เข้าห้อง ได้แต่มองมองมองอยากให้น้องมาห้องของพี่ จะได้จูจี ปลานีชิดใกล้เราไม่ใช่ใคร บ้านเราใกล้เคียงกัน อย่าทำชีวิตวันนั้นให้เปรี้ยว เดินคนเดียวเที่ยวลำพัง อย่าทำชีวิตเป็นคนไร้คู่อยู่อย่างอ้างว้างโลกของเราอย่างโสภา ไม่ลองมารักจะรู้อย่างไรว่าชายมีดีอะไรบ้างนะ ยิ่งได้ใกล้ชิดสนิทสนม จะสมอุราจะรอเรียกหา แต่ชายอย่าทำชีวิตเป็นคนมองมน อย่าทำตนหมดความหมายถ้าทางดังหงนกกระหัวผัดสวยบาดใจชายรู้ไหมดวงใจผมรักคุณ
Huadee Channel ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับโปรดช่วยกดไลค์คอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
มองดอกฟ้าที่ลอยสูงเด่น